Alice in Borderland เป็นซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากมังงะชื่อเดียวกัน และเปิดให้ชมทาง Netflix ซึ่งจะมีทั้งหมด 8 ตอน และซีรีส์เรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb ถึง 7.7 คะแนน
ช่องรีวิวหนังสไตล์ introvert ผู้ไม่ค่อยชอบออกจากบ้านไปไหน หากท่านใดชื่นชอบผลงาน สามารถกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อ เริ่มต้นตอนที่ 7 ด้านหลังตึกจะมีกองไฟที่ใครไม่รู้จุดขึ้น และตีโรคจิตก็โผล่มา และเขาจะเริ่มไล่ล่าแม่มดกัน เริ่มต้นเพื่อนของคนที่โดนยิงตายจะโดนสงสัยเป็นคนแรก ตีโรคจิตก็บอกให้จับเธอเผาเลย เดี๋ยวก็จะรู้เองว่าใช่หรือไม่ใช่ เธอก็เลยโดนจับอุ้มจะไปเผา แต่ก็โดนขวางไว้ และเจอันก็เสนอว่าให้ทุกคนเล่าสิ่งที่เคยทำไว้เมื่อชั่วโมงที่แล้วมา มีคนเห็นเลือดในผ้าที่เจอันถืออยู่ เธอก็เลยโดนสงสัยไปด้วย เจอันก็เลยต้องเล่าให้ฟังว่า เธอกำลังเช็คศพของคนขายหมวกอยู่ ทำให้สมาชิกของบีชทุกคนรู้เลยว่าคนขายหมวกตายแล้ว แถมเธอยังบอกอีกว่ากระสุนปืนตรงกับปืนที่ใช้ในบีชอีกด้วย ระหว่างที่ทุกคนกำลังสับสน ลุงโลนหน้าโหดก็เดินมา และถามว่าใครคือแม่มด ทุกคนก็เงียบไม่มีใครกล้ารับ ลุงก็เลยบอกให้ฆ่าทุกคนยกเว้นคนที่ไม่ใช่พวกของตัวเอง ก็คือพวกกลุ่มติดอาวุธนะครับ พอลุงสั่งอย่างนั้นทุกคนก็กลัวก็วิ่งวงแตกกันใหญ่ และลุงโลนหน้าโหดก็จะเริ่มสั่งให้ไล่ฆ่าทุกคน กลุ่มติดอาวุธก็เหมือนจะยังลังเลที่จะต้องไล่ฆ่าพวกเดียวกันด้วย ตีโรคจิตก็เลยเปิดก่อน พอมีคนเปิดก็อื่นก็เลยเอาด้วย ตัดมาที่นางเอกจะพาเพื่อนของคนที่ตายหนีมาด้วยกัน และจะให้เธอซ่อนอยู่ในห้อง และนางเอกจะวิ่งออกมาตามหาพระเอก แล้วก็จะมีหนุ่มช่างที่พระเอกเคยช่วยไว้ตอนที่เล่นเกมไล่จับ วิ่งมารวมกลุ่มด้วย ก็พาเพื่อนมาด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยกันหาพระเอกกันทั้ง4คนนั่นแหละ ตัดมาที่ลุงโลนหน้าโหดก็กำลังยืนอยู่หน้ากองไฟ และพวกกลุ่มติดอาวุธก็กำลังเอาศพสมาชิกบีดมาเผาตามเงื่อนไขของเกม ตัดมาที่หนุ่มหัวขาวกับเจ๊หัวเดดล็อก ก็กำลังดูการไล่ฆ่ากันอยู่ที่ห้องวงจรปิด ทางนางเอกก็จะแยกกันออกเป็น2ทีมมาตามหาพระเอกที่ห้องพัก และตอนนี้ก็จะได้ชื่อของน้องที่เป็นเพื่อนศพแล้วว่าชื่ออาซาฮิ แล้วเธอก็จะเจอลูกน้องของลุงโลหน้าโหดที่มาแอบหลบอยู่ในห้องน้ำ เพราะว่ากลัวไม่กล้าที่จะฆ่าคน นางเอกก็เลยถามว่าจับพระเอกไปไว้ที่ไหน เขาก็ตอบว่าอยู่ที่ตึกหลักตัดมาที่ฝั่งทีมชายก็ดันซวยเจอพวกกลุ่มติดอาวุธและพวกเขาก็สู้กันหนุ่มชุดว่ายน้ำครึ่งท่อนกับหนุ่มเสื้อเขียวก็สู้กับชายสองคนชนะแต่ก็มีสาวติดอาวุธอีกคนหนึ่งโผล่มาหนุ่มชุดว่ายน้ำครึ่งท่อนก็โดนยิงตายไปเลยเหลือหนุ่มเสื้อเขียวก็จะอัดสาวที่ตามมาทีหลังและถามถึงที่อยู่พระเอกก่อนที่จะอัดเธอสลบไปตัดมาที่เจอันกำลังรื้อหาอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่แล้วคุอินะก็โผล่เข้ามาและทั้งสองก็คุยกันเจอันกำลังหาของก็คือกาวแห้งเร็วเธอจะเอากาวนี้ไปหาลายนิ้วมือของคนร้ายที่ยิงศพคุอินะก็ถามว่าเธอเคยทำอะไรมาเจอันก็เลยตอบว่าเธอเป็นตำรวจพิสูจน์หลักฐานระหว่างที่สองคนเดินมาก็จะเจอรอยสักโรคจิตอยู่คุอินะก็จะขอไฟกับรอยสักโรคจิตคนเดียวและตอนนี้บีชก็กำลังเกิดไฟไหม้ซึ่งเกิดจากรอยสักโรคจิตเป็นคนวางเพลิงไว้เพื่อต้อนคนให้มารวมกลุ่มกันจะได้ฆ่าหมู่ทีเดียวไม่ต้องแบกศพเยอะสมาชิกบีชก็จะวิ่งหนีไฟกันยกใหญ่ใครหนีซีซัวก็จะเจอกลุ่มติดอาวุธยิงอีกและภาพก็จะตัดมาที่ตีโรคจิตใช้ไรเฟิลยิงคนจากบนดาดฟ้าแล้วเขาก็จะย้อนความหลังว่าจริงๆแล้วเขาเป็นเด็กที่เคยโดนแกล้งมาก่อนและหนุ่มหัวขาวก็จะเดินเข้ามาคุยกับตีโรคจิตตัดมาที่รอยสักโรคจิตก็จะสู้กับคุอินะอยู่โดยรอยสักโรคจิตจะใช้ดาบยาวส่วนคุอินะมือเปล่าคุอินะก็เลยต้องสู้แบบระวังตัวตัดมาที่เจอันก็จะมาเก็บหลักฐานที่ศพอยู่และตัดมาที่รอยสักโรคจิตก็จะไล่ฟันคุอินะอยู่เขาก็ยังจัดการคุอินะไม่ได้เขาก็เลยสงสัยว่าคุอินะเมื่อก่อนเธอเป็นอะไรมาคุอินะก็จะตอบว่าเธอเป็นแค่พนักงานแผนกขายเสื้อผ้าแต่จริงๆแล้วภาพก็จะย้อนอดีตมาว่าเธอเป็นลูกชายของเจ้าสำนักการต่อสู้ที่จริงๆแล้วเธอชอบแต่งตัวเป็นหญิงและเมื่อพ่อจับได้พ่อเธอไม่ยอมรับคุอินะก็เลยต้องหนีออกจากบ้านมาโดยชื่อเดิมของคุอินะก็คือฮิคาริตัดมาที่หนุ่มหัวขาวก็กำลังคุยกับตีโรคจิตว่าเขาสังเกตว่าเมื่อเริ่มเกมแหล่งจ่ายไฟฟ้าจะถูกเปลี่ยนไปจากเดิมที่ใช้เครื่องปั่นไฟของบีจะกลายเป็นใช้ไฟของโรงแรมแสดงว่าจะต้องมีคนคุมเกมแอบเข้ามาจัดการระบบอยู่เขาจะสงสัยพวกสมาชิกระดับสูงที่รู้ระบบไฟฟ้าเป็นกลุ่มแรกและหนุ่มหัวขาวมีแผนที่จะไล่ฆ่าสมาชิกระดับสูงให้หมดและเขาก็เอาปืนไฟประดิษฐ์ยิงใส่ตีโรคจิตตีโรคจิตก็โดนไฟคลอกตกตึกไปตัดภาพมาที่ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ขังตัวเองอยู่แต่ในห้องกำลังหาข้อมูลผ่านเน็ตอยู่เขามีความรู้สึกเบื่อโลกและอยากจะเจอกับโลกใหม่และเขาก็หลุดเข้ามาในเกมเขาต้องเข้าร่วมเกมและเอาชีวิตรอดทำให้เขาพบชีวิตในแบบที่เขาต้องการและเขาก็ก้อนผมออกและให้ช่างสักมาสักให้เขาพอใจที่จะอยู่ในโลกนี้ตลอดไปเขาก็คือรอยสักโรคจิตนั่นเองแล้วคุยนะก็จะบอกว่าทั้งสองคนจะคล้ายกันก็คือเป็นคนที่คิดอดีตของตัวเองและทั้งสองก็สู้กันเจคุยนะก็อาจไอโรโรคจิตสลบไป ตัดมาที่พระเอกจะย้อนอดีตถึงเพื่อนสนิทสองคน เพื่อนๆจะขอให้พระเอกอยู่ต่อไป และพระเอกก็จะสามารถแกะสกอตเทปที่ปิดปากออกมาได้แล้ว ตัดมาทางนางเอกกำลังหาพระเอกอยู่ ก็จะได้ยินเสียง เธอไปไล่เกาะประตูฟังเสียงพระเอกร้องช่วยด้วย แล้วเธอก็หาห้องเจอ แต่ประตูเปิดไม่ออก เธอก็เลยถอยออกมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วพวกกลุ่มติดอาวุธก็โผล่มาไล่ยิงพอดี ทั้ง3คนก็เลยหนีเอาตัวรอด น้องนางเอกก็เลยหลบไปที่ห้องใกล้ๆ เธอกระโดดหนีออกทางหน้าต่าง พวกนั้นก็จะตามมายิงนางเอก แต่หนุ่มช่างเสื้อเขียวกับสาวเพื่อนสนิทของศพตอนเริ่มเกมก็จะตามมาด้วยและมาช่วยนางเอกไว้ ทางนางเอกที่กระโดดข้ามหน้าต่างมาก็จะเข้ามาที่ห้องที่พระเอกถูกขังไว้ แล้วเธอก็จะช่วยพระเอกได้ ตัดมาที่รอยสักโรคจิตที่กำลังสู้กับคุอินะอยู่ ก็สู้ไม่ได้ เขาก็เลยปาขวดแก้วลงพื้นให้แตก คุอินะที่สู้เท้าเปล่าก็จะเสียเปรียบ ไอตัวรอยสักนี่โกงจัดๆ และเขาก็พูดจาดูถูกคุอินะภาพตัดมาที่อดีตของคุอินะที่เธอมาเยี่ยมแม่ที่นอนป่วยในโรงพยาบาลในร่างของสาวน้อย แต่แม่ของเธอก็ยังจำได้และยอมรับในตัวตนของเธอ เธอคิดถึงแม่ ยังไงเธอก็ต้องรอดไปให้ได้ แล้วเธอก็ตั้งท่าพร้อมลุย สุดท้ายแล้วเธอก็จะสู้โดยไม่สนใจเศษแก้วที่ตกอยู่ที่พื้น จนเธออาจรอยสักโรคจิตล่วงไป ตัดมาที่พวกติดอาวุธก็จะไล่ฆ่าคนไปเรื่อยๆ ฆ่าไปฆ่ามาก็เริ่มเยอะมากแล้ว แต่เกมก็ยังไม่จบ ตัดมาที่พระเอกที่ถูกช่วยออกมา ก็จะจับกลุ่มคุยกันเรื่องที่จะจบเกม เพราะเหลือเวลาอีกแค่ 30 นาทีแล้ว พระเอกก็ว่าน่าจะเหมือนเกมไล่จับ คือมีคนกลุ่มหนึ่งที่โดนบังคับให้มาเป็นคนจัดการเกม เหมือนยักษ์ที่ใส่หัวม้า ถ้าไม่ไล่ฆ่าคน ยักษ์ก็จะโดนปอกคอระเบิดตาย เคสนี้เขาเดาว่ากฎของแม่มดก็คือให้คนในบีช game over แม่มดก็จะชนะ นางเอกก็เดาว่าแม่มดอาจจะเป็นกลุ่มติดอาวุธน่าจะเหมาะที่สุด เพราะว่าตัวเองจะได้ไม่ต้องโดนล่า พระเอกก็ว่าน่าจะไม่ง่ายขนาดนั้น เกมโพแดงเป็นเกมทรยศหักหลังที่เล่นกับจิตใจคน แถมเป็น10โพแดงอีก พระเอกก็นั่งคิดไป ตัดมาที่ลุงโลนหน้าโหดยืนระลึกความหลังอยู่หน้ากองไฟที่ใช้เผาแม่มด ว่าลุงคนขายหมวกจะออกมาจากการเป็น host มาเป็นคนขายหมวก ส่วนลุงโลนหน้าโหดเดิมแกเป็นพวกยากุซ่ามาก่อน ก่อนที่จะไปเป็นทหาร ตัดมาที่พระเอก เขาคิดว่าการที่คนขายหมวกและโมโมกะหรือศพตอนเริ่มเกมเนี่ยตายพร้อมกันน่าจะไม่ใช่เหตุบังเอิญ game master น่าจะรอเวลานี้อยู่แล้ว คนที่รู้ว่าคนขายหมวกตายก็น่าจะมีแต่สมาชิกระดับสูง และพระเอกก็ว่า game master อาจจะมีวิธีที่ทำให้รู้เรื่องการตายของคนขายหมวกก็ได้ แถมพระเอกก็คิดว่าทำไมเกมต้องเริ่มเวลานี้ มาทางเจอันที่พยายามจะตรวจสอบลายนิ้วมือที่มีด เธอก็จะพบอะไรบางอย่าง เธอก็วิ่งออกมาจากห้อง แต่ก็เจอพวกกลุ่มติดอาวุธใช้ปืนฟาดทำให้สลบไป ตัดมาที่พระเอกก็จะยืนขึ้นและบอกทุกคนว่าเขาพอจะรู้แล้วว่าใครคือแม่มด แล้วก็จบลงแล้วนะครับกับตอนที่ 7 เริ่มใกล้เข้าสู่ตอนสุดท้ายแล้ว ต่อไปก็จะเป็นตอนที่ 8 ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการดูหนังครับผม